ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับฟาร์มหมูครับ ครับโอ้คุณแม่เลี้ยงหมูหลายนะครับเนาะ
บ่หลายเดี๋ยวนี้มันอัน เอา ปล่อยออก7-8ตัวแล้วหมูอันนั้นน่ะหมูแม่มัน
ครับ ตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องครับไปเบิ่งวิธีการตอนหมูนะครับเนาะ ตอนนี้พอเพิ่นกับพร้อมนะครับ อุปกรณ์เตรียมพร้อมนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับพี่น้องครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับฟาร์มหมูครับ ครับ นี่เป็นฟาร์มหมูของคุณแม่ละออนะครับเนาะ ครับเพิ่นก็เลี้ยงหมูหลายตัวพี่น้องครับ
ที่ผ่านมาทำให้ศบคสั่งล็อกดาวน์
ครับผม
งานก่อสร้างชั่วคราว
หมูตัวกำลังงามๆเลยครับพี่น้อง
และปิดกิจการบางอย่าง คาดว่าสถานการณ์จะลดลงต่อผู้ประกอบการที่ต้องปิดกิจการชั่วคราว
ครับเจ้าของฟาร์มหมูครับ
ได้บ้าง ผลกระทบที่เกิดขึ้นภาครัฐพยายามหาแนวทางช่วยเหลืออย่างประกันสังคม
ครับโอ้คุณแม่เลี้ยงหมูหลายนะครับเนาะ
โดยผู้ ช่วยเหลือแล้ว 321,745 รายเป็นเงินกว่า 13 ล้าน4แสน
บ่หลายเดี๋ยวนี้มันอัน เอา ปล่อยออก 7-8 ตัวแล้วหมูอันนั้นน่ะหมู
ครับ
บาท
แม่มัน
เช่นเดียวกับกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อายุเกิน
นี่ครับฟาร์มหมูคุณแม่ละออครับผม
65 ปี ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวไปละเฮ็ดเฮียนน่ะพ่ออันเฮียน
40 ได้ รัฐบาลมี
คุณแม่ก็ให้มาตอนหมูให้นะครับเนาะ
รับ 789 ราย วงเงินช่วยเหลือรอบแรกแล้ว 3,084 รายเป็นเงินกว่า
เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆครับ
32,000 ล้านบาท ส่วนกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ได้รับเงินเยียวยาแล้วกว่า 84,000 ล้านบาท ครอบคลุมผู้ประกัน
เป็นฟาร์มถือว่าบ่ใหญ่ครับเนาะพี่น้องครับ
ที่ได้ 9 ล้านคน ล่าสุดวงเงินเยียวยาแตะ 100%
คุณแม่ก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วครับก็ถือว่า
วงเงินเยียวยากลุ่มผู้ประกันตนใน
สร้างรายได้ให้หลายเติบนะครับ
ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้ม จะได้รับเงินเยียวยาแตกต่างกันตามมาตรการล็อกดาวน์ โดยใน 13 จังหวัดกลุ่มแรกได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ 2 เดือน คือกรกฎาคมถึงสิงหาคม ทำให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ได้รับเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาท ส่วนมาตรา 39 และมาตรา 40 ได้รับคนละ 10,000 บาท
มันมีแต่ตัวแม่มันตัวน้อยตัวใหญ่
ส่วนกลุ่ม 17 จังหวัดเริ่มล็อกดาวน์ตั้งแต่เดือนสิงหาคม
ครับ
จึงได้รับการเยียวยาคนละ 1 เดือน ขณะที่นายภูเบศวร์ ศรีจำนงผู้ประกันตนมาตรา 33
นี่ครับหมูน้อยครับ นี่บ่ครับแม่ที่ตอนครับ
อันตัวผู้
ตัวผู้นะครับเนาะ
เออตัวใหญ่ๆมันตัวน้อยแต่มันมีแต่ตัวอยู่หั่น
ครับ
ที่ได้จากการล็อกดาวน์ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายทำให้มีกำลังใจต่อสู้กับวิกฤตที่แพร่ระบาดทั่วโลก
เดี๋ยวจะ ไหน เราวิ่งไปเดี๋ยวจะจับไป
ครับพอดีมาตอนหมูหน่อยครับหมูตัวผูนะครับพี่น้อง ตอนให้มันอ้วนบ่ให้มันมีกลิ่นเหม็นนะครับเนาะบ่มีกลิ่นสาบ ครับพอเพิ่นเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ อุปกรณ์ก็สิมีนะครับ พี่น้องครับ ก็สิมีใบมีดโกนนะครับ ทิงเจอนะครับ สำลี ยาแก้อักเสบครับพี่น้องครับ มีเข็มฉีดยานะครับเนาะ วิธีเฮาก็คือเป็นการผ่าเอาไข่
ตอน
หำออกก่อนนะครับเนาะ
หมูเล็กตอนหมูเล็กเขาเอิ้นตอนหมูเล็ก เพื่อ
หลังจากนั้นเฮาก็
ขุนเลี้ยง
บีบเอาไข่หำออกนะพี่น้องครับแล้วก็ ล้างแผลนะครับพี่น้องแล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบครับพี่น้อง เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการทำกันเลยครับ อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับ
เพราะว่ามีสองมีสามตัว
ครับตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องครับ
เออไว้ให้
ใหญ่
โอ้ทำตุดไม่แถว
ใหญ่ มันอันเพราะว่ามีมันสองมันสาม
ครับผม
เดี๋ยวยายนะ
ตัวต้นต้น หมูแม่บักหลายไหมทุกวัน
โอ้โหเนี่ยเถอะ ยังว่าฟ้าวอยู่ดอกย่านนั่นมือว่างกับมาเอาย้ายไปตลาดเดี๋ยวนะเดี๋ยว อันนี้นักขนาดนี้ปวดแขนได้ยายบ่ดอกเดี๋ยว
อืม
ครับพี่น้องครับ เป็นการผ่านะครับเนาะ บีบไข่ห้าหมอครับพี่น้อง
ก็ว่าไปโทรมาข่อยวันเขาไปวันมิ่งโทรเขาไอ้โทรมาอีกอยู่
ตัดเอาเลยครับ
เดี๋ยวไปละ
เออมันตัวใหญ่คัก
ตัวนี้ ออกน้อยๆมักไปได้หาหมุดอ้วน
อืม
หมูอ้วนงามครับ
เดี๋ยวตัว ตัวนี้ตัว บักมันอยากเห็นมันอยาก โอ้ยใครแท้วะ
<laughs> ข้อยยังว่ามันตัวใหญ่
เดี๋ยว
ครับ
เอาสองแผล
สองแผลพี่น้องครับสองไข่เนาะ
เดี๋ยว ลองใครเอาแผลเดียวก็ได้แผลเดียวก็ได้อยู่มันนั่นส่งยากโพด ไงใครเอาไง ขอโทษ เดี๋ยว ใครละใครละใครละ คนมันดิ้นยันเอามือ
ใหญ่
เดี๋ยวจะ ไปละเอาละออกมาได้แล้วว่าเป็นไง เอาเสร็จ เดี๋ยว ต้นเดียวต้นเดียวเดี๋ยวตังมัน เดี๋ยว
<laughs>
ไปละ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  ยันเอามือ สังเกตกัน เดี๋ยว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 โอ้ยหนัก
ฉีดยาแก้อักเสบครับพี่น้อง
แก้กับปวดแขน เรียบร้อยไอ้เรียบร้อย
จับไปก่อนเด้อ
เออเอา
แต่ว่าเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องหนึ่งตัวครับ
โอ้ตัวไง
ง่ายแหละ
โอ้ มันมาข้างหลัง
นี่นะครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดที่เบิ่งจบคลิปนะครับก็สามารถ
เอาเองได้
ไปตอนเองได้เลยครับพี่น้องครับ
เป็นอาสาปศุสัตว์เนาะ เป็นอาสาปศุสัตว์
สารพอนะครับเพิ่นก็เป็นอาสากรมปศุสัตว์นะครับกับผ่านการฝึกอบรมนะครับการสอบครับมีใบประกาศนียบัตรนะครับก็สามารถ
ให้มา
มาเฮ็ดได้นะครับ
บัตรรับรองตั้งปศุสัตว์ สายพันธุ์บ่แม่นทรมานเขาเลย ตอนมันพอตอนบ่อ้วน
นี่เป็นวิธีการนะครับสำหรับฟาร์มหมูนะครับก็บ่แม่นเป็นการทรมานสัตว์เด้อครับ
ตอนให้มันอ้วน
เป็นการตอน
ตอนแล้ว
ให้หมูอ้วนนะครับเวลาขายได้ราคาดี
บ่คิว
นะครับบ่มีกลิ่นสาบบ่มีกลิ่นเหม็นนะครับเนาะ
บ่ได้จะได้หมูบ่เนี่ยแหล้ววันน้องกรุงใหญ่หมูซี่พุ่นแหล้ว
เขาเหมาเอาหมดแล้วนี่
เออ
เอาหมดวันที่27เขาจังสิมาเอา
อืม เป็นมัน
การตอนหมูก็ เฮ็ดให้ หมูบ่เกรี้ยวกราดครับบ่อารมณ์เสียเนาะบ่กัดกันครับสามารถเลี้ยงร่วมกันได้เลยครับเป็นหมู่
โอ้โห จากเสียพอ
เพราะว่าเขาบ่มีฮอร์โมนเพศแล้วเขาสิบ่เกรี้ยวกราดครับ แต่ละตัวก็ใช้เวลาบ่โดนครับพี่น้องครับ
รัฐบาลประเทศต่างๆเห็นพ้องว่าต้องร่วมมือกันอย่างเร่งด่วนในการแก้ปัญหานี้ แต่มีน้อยคนมากที่คาดหวังว่า COP26 จะส่งผลให้เกิดความตกลงยิ่งใหญ่ที่ทำให้โลกอยู่รอดปลอดภัยได้ เช่นเดียวกับผู้เชี่ยวชาญที่เห็นว่าข้อตกลงกลาสโกว์
มันหมูแม่หลายโพด
ความพยายามที่ไม่เพียงพอ
ส่วนมากของแม่เพิ่นสิมีตัวเมียตัวแม่หลายครับ
เออนี่อันนี้สองตัวจะได้
อืม
แล้วเบิ่งอีกแค่นั้น
ให้มีเวลาดูเรื่องการสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะ
หมูแม่หลาย
ความเสมอภาคและความเท่าเทียมเขาจะทำอะไรกันล่ะ เอารัฐบาลก็มีนโยบายกระจายให้บริการอย่างทั่วถึงทั้งการศึกษาการสาธารณสุขและพวกสวัสดิการต่างๆนะและที่สำคัญก็จะมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตของพ่อแก่แม่เฒ่าด้วย
แม่หลาย แม่นบ่ว่าบ่ หมูแม่หลาย
ครับ
เป็นทางทุกสิ่ง
ก่อนหมูผูหลาย
มีสองตัวติแม่
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ครับครับ หมูตัวผู้ก็มีแค่สองตัวครับพี่น้องครับนอกนั้นจะเป็นตัวแม่เนาะก็ถือว่า
หมูแม่หลาย หมูแม่หลาย
ตอนเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องครับ ติดตามรับชมเนาะถ้าเบิ่งคลิปเสร็จแล้ว ก็สามารถ ตอนเองได้ครับสำหรับ ผู้ใดที่เลี้ยงหมูนะครับเนาะ ก็บ่ยากครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับ ผู้จัดการบ้านนอก Channel นะครับ คลิปนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ